บ่มีเพลงนะ
มีฟิล์มอยู่นี่ มีอีกบ่
พี่ฟิล์มตัวใหญ่มากนี่นะถ่ายรูปให้เพื่อนพี่น้องมึงก่อนนี่ตัวใหญ่สุดๆเจอปูจ้ามันแอบอยู่ในนี้เห็นไหมเฮ้ย
โอ้ยตกใจ
เว้ยตกใจอ่ะต้องเอาเรียงกันอยู่แม่นปูอยู่ปะเนาะปูหรือหอยเฮ้ยหอยต้องอีกว่ะเจอแต่ปูจนบ่ไว้ใจเลยจ้ะเออหอยนี่โอ้เรียงกันอยู่สามหน่วยย่างกายไปแล้วอิ๋วคิดว่าปูแต่ทีแรกสวัสดีจ้า
เอ้ยหยอกคักเจ้าแน่เนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้าพบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ยังอยู่ที่ทะเล อี พี
สอง
สอง
<laughs>
พลังยังเหลือหลายเอามาใส่ในเปิดคลิปก่อนยังอยู่ที่ทะเล อี พี สองนะจ๊ะถ้าเป็นไปยังไม่ได้เปิดอี
กระแทกแห้งๆ
พี หนึ่งนะจ๊ะกัน
เออจังซี่
ถ้าแม่นไผยังทันได้เบิ่ง อี พี สองเอ้ยโอ้แม่นแม่นถ้าแม่นไผยังทันได้เบิ่ง อี พี หนึ่งนะจ๊ะก็เข้าไปเบิ่งนะจ๊ะคลิปนี้เป็นทะเล อี พี สองนะจ๊ะ
เออ ดึงแห้งๆอันสองวิ่งแห้งๆวิ่งแขนแห้งๆสองเออ
เอ อ เออสิบึกเด้ ออันคลิปที่แล้วพาพี่น้องไปเขี่ยหอยมาแล้วจ้ะคลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องไปตามล่าหาหอยคางช่วงนี้เป็นฤดูของหอยคางหอยแครงจ้ะเราก็สิไปตามล่ากันทะเลอันกว้างใหญ่อยู่สิพาพี่น้องมุดขี้ตมนะจ๊ะแล้วก็ขึ้นมาหายใจน้อยนึงแล้วก็มุดเข้าไปหาหอย
อืมมันคือสิเวอร์คักแท้มันสิกูดขี้ตมไหมติ
อ่ะอ่ะบรรยากาศก็งามงามแล้วจ้ะมาบรรยากาศยามแรงๆก็สิงามแบบนี้แหละงามคือน้องอิ๋วแบบนี้แหละ
เอ้ยนี่ขออนุญาตถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ
ทะเลแหวกถ้าแม่นไผ
แวกขี้ตม
ถ้าแม่นไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยเพราะเป็นที่เที่ยวพอเราจากพิมพ์มาถ่ายรูปมาอย่างแต่ว่าน้องอิ๋วค่ะมาจับปูมาหาหอยให้มาเที่ยวบ่ค่อยได้มา
แม่นครับ นี่เด้มาเที่ยวเดี๋ยวนี้
ไปพาพี่น้องไปมุดขี้ตมกันเลยพี่ฟิล์ม
ไปครับพี่น้องครับ โอ้ยฝูงปลาน้อยครับเต็มเบิดอืมจอยฝูงปลาน้อยมันอยู่นำกันบักหลายตัวครับปลาหยังน้อเนาะ
อืมหอยชักตีนจ้ะชื่ออาจสิบ่สุภาพแหน่เด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นฮ้องชื่อนี้จริงๆหอยชักตีนนี่เป็นแบบนี้จ้ะแซ่บมาก นี่อยู่ด้วยกันสองลูก ว้าย ตัวใหญ่มาก
อู้
อ๋อ เต็มมือเลย นี่ไส้นี่ค่ะหายากด้วยจ้ะ นี่ไส้นี่ค่ะ
ของแซ่บ
ของแซ่บปกติหาสิเจอแต่หน่วยน้อยๆถ้าเจอไส้นี่คือไส้หายากละ <laughs> แต่ถ้าเจอก็คือโชคดีสุดๆอ่ะเอาถังมาใส่จ้ะพี่ฟิล์ม ตัวใหญ่มากเด็ดเทียบกับตัวเมื่อกี้นี่ เราเจอ เห็นว่าปกติหาน้องอิ๋วสิเจอไส้นี้บ่อยๆ คือไส้นี้ค่ะสิหายาก <laughs> มื้อนี้เจอไส้นี้คือ
ใส่ยักษ์เลย
คือโชคดีจ้ะ เจอปูจ้ะนี่ น้องอิ๋วสิจับปูมือเปล่าให้ผมนะ สิเสี่ยงดีไหม
เอารถ
นี่จับปูมือเปล่า ปูไป
ว้าว
โอ้ยไม่ธรรมดาเด้อ นี่ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ เจออีกแล้วเพิ่นสิฝังตัวอยู่แบบนี้จ้ะถ้าเป็นหอย แต่ถ้าเกิดว่าคือไต่ขึ้นมานี่เป็นปูเสฉวน นี่เห็นบ่นี่ไต่ แบบนี้ค่ะ เป็นปู เด
นี่มีขาอยู่
มีตัวนี่ <laughs> ปู
<laughs>
นั่นปูนี่จ้ะ อันนี้อะไร ปูหรือหอย
ปูบ่
ปู ปู <laughs> ตั้งอยู่นี่พี่ฟิล์มมึงดูหัดตัวน้อยหาแม่แน่
อันนี้บ่
ตัวน้อยๆ โอ้ยใส่มือก็ได้ดอก
อืม บ่แม่นนะครับมีปู <laughs>
นี่นี่ตัวที่ชัวร์แน่นี่ฝังดินแบบนี้เพื่อสิฝังดินขอบๆแบบนี้ หอยชัวร์ เด้ หอยเพื่อสิมีเปลือกแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ
ตัวใหญ่อยู่เด้
หอยร้อยเปอร์เซ็นต์คุณนะ ไปย่างหากันต่อจ้ะ น้ำก็ลดดีแล้วแต่ว่าหอยก็บ่ค่อยสิหาเจอปันใดปกตินี่มานี่หอยคางหอยเอียงมันก็พอได้เก็บนะจ๊ะนี่ก็คือสิหายากในจักหน่อย
ครับ
ได้ไหม ของลูก หอย สองลูกอุ้ยตัวอะไร ปออิง
โอ้ย
นี่จ้ะ ใกล้ๆกัน ดี นี่
อืม
ถ้าสีนอนอุ่มหลุ่มเป็นก้อนกลุ่มๆขึ้นมาข้างบนอยู่พี่ฟิล์มแนมดีๆเด้อ ก้อนกลุ่มๆ <laughs> เอาขังมาใส่ อุ้ยอะไร
อะไรนะ
ว้ายเจอหอย
อู้ หอย
หอยแครง
เชลล์บ่ <laughs>
หอยแครง <laughs> หอยแครงจ้ะนี่ยังบ่ทันได้ตายเลยเด้อเมื่อกี้ไผทันเห็นเพิ่นเปิดปากนะ
โอ้ยโชคดีครับ
เด้เจอของดีแล้วหรือว่าต้องมีอีกแน่ๆพี่เฮ้ยต้องเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเด้อเพิ่น
เมืองเด้อมีหมู่นำใกล้ๆเนาะ
เพิ่นฝังอยู่เด้อ
เพิ่นเข้าง่าย
ต้องแนม <laughs> เขาไงอีกแล้ว
เข้าง่ายอีหลี
ต้องแนมดีๆ ใครแนมเห็นแน่นอนนี่แมงดาทะเลน้อย นี่จ้ะเมื่อกี้นี่เพิ่นคานดับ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 มา น้องอิ๋วก็เลยพี่ฟิล์มมาถ่ายให้ดู
ระวังเด้อ
แมงดาทะเลน้อยเอ้ยพี่ฟิล์มคือน่ารักแท้
<laughs>
หางกระจิตเดียว
อ่า
<laughs> ว่างี้นะ หางจิ๋วเดียวอุ้ยพ่อพี่น้องเป็นตาเพลง
อืม <laughs>
สิไปใส่ก็ไปอ่ะ นี่อยู่แบบนี้ที่แรกแนมบ่ใช่จะเห็นเลยนะจ๊ะ
น่าน่าฮัก เพิ่นบ่คันเนาะ
อืมเห็นแบบนี้ก็น่ารักมากเลยตัวจิ๊ดเดียว
ความน่ารักที่เต็มไปด้วยพิษภัย
กินได้ เห็นรอให้น้องโตก่อน <laughs> เจอปูจ้า มันแอบอยู่ใน เห็นไหม เฮ้ย
โอ้ยตกใจ
เว้ยตกใจ พี่ฟิล์มถ่ายรูปน้องไว้นี่น้องชูสองนิ้วแล้วเซลฟี่จ้า ว าย ทู เค
อืมน้องอิ๋วตื่นคนตากล้องก็ตื่นน้ำในบัดนี้โอ้เบิ่งนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก อ่ะลองเอา จับปูมือเปล่า เฮ้ยอะไรอะข้างในอะใช่ปูไหม
อิหยังอ่ะ อิ๋วอย่าพาตื่นเด้อ
<laughs> ตากล้องหรือสีแล่นล่ะเฮ้ยเนาะ
เฮ้ย
มีอะไรข้างใน
มีป่ะ
อืมโอ้ยมีแต่ปูเสฉวนจิ๋ว ไป เราเจอปูยักษ์ในซอกหิน ถ้าสิเอาได้บ่ได้กับจังไดก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะพี่น้องอยู่สิไทยถ่ายเพื่อนพี่น้องเบิ่งพากันเสียดายนำกันนี่นะ
อืมตัวใหญ่
ปูยักษ์ในซอกหิน โคตรตัวใหญ่ มาเดี๋ยวน้องอิ๋วลอง เอาอันนี้ นี่เข้าไป เราจะเอาน้องได้ไหม เฮ้ยสู้อ่ะ สู้แล้วน้องสู้
ขีบเลยขีบเลย
เฮ้ยเข้าไปแล้วอ่ะ อย่าเข้าไปดิ เอ้ยมองไม่เห็น
สู้สู้
เอาบ่ได้ มันแบบว่ามันหนีบบ่อยู่อะเนาะ
ครับ อันมันว่าแข็งพอเลย
มันหนีบแหละแต่น้องอิ๋วก็ ดึงมัน
ดึงมันบ่ออก
มันบ่ยอมออก
สู้ปะ
สู่หนีบมันหนีบอันนี้แหละแบบดึงออกก็ได้นะที่จริงแต่มัน
มันนี่ละปล่อยบ่
ใช่มันบ่ยอมหนีบ ต้องแรงพี่ฟิล์มเนาะ
บ่
ใช่เพื่อได้
เอามามา ออกปะ
อ่ะลองลองพี่ฟิล์ม
อี
มา
ปาด
ตัวบางอย่างอุ้ยฟ้าเฝ้ามันออกมาเดี๋ยวมันสิไต่เข้าไปได้นั่น
เพิ่นสู่แบบ สู่จนว่าแห้งเบิดแล้วครับเพิ่นก็เลยบ่สู้แล้ว
<laughs> มองไม่เราที่แทงคนวันนี้
บ่มัน เอาเอาเอาให้เพิ่นหนีบ
<laughs> เอาเป็นหยังจะเฮากะสิเอาเมื่อหนึ่งกินเลยนะจ๊ะโอ้พี่ฟิล์มตัวใหญ่มากนี่นะถ่ายรูปให้เพื่อนพี่น้องมึงกัน
มีอีกบ่
นี่ตัวใหญ่สุดๆให้ฟิล์ม
สู้กับ
มีอีกบ่เอาอีกนะ
มันมีอีกบ่
นี
เพิ่น่สู่จนว่าเบิดแห้งเลยเพิ่น
สู่กันตั้งนาน
แม่นครับสู่กันตั้งโดน
นี่จ้ะ บรรยากาศก็งามงามพี่ฟิล์มงามนี่เราไปเบิ่งไหม
เดี๋ยวจกอีกลองดูหามีอีกแล้วครับ
มัดละปูหันเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งซอกอื่น ตอนนี้เรามีแนว เรามีแนวอันจับปูแบบดีละ ม่วนเฉย
มวนครับมวนมวน
สามหน่วยนี้เรียงกันอยู่แม่นปูอยู่ปะเนาะ ปูหรือหอย อุ้ยหอย น้องอิ๋วอะเจอแต่ปูจนบ่ไว้ใจเลยจ้ะเออหอย นี่ โอ้เรียงกันอยู่สามหน่วยย่างกายไปน้องอิ๋วคิดว่าปูแต่ทีแรก นี่ พี่พี่น้องอิ๋วเจอหอยเรียงกันสามหน่วยเลยน้องอิ๋วแล้วคิดว่าเป็นปู
ว้าว
หอย มันอันนี้ยัง ตายยังลายพี่ฟิล์มตัวหลอกวาย
ว้า
<laughs> เจออีกนะ
ปูบ่ะ
แม่นจ้ะ
ยังครับกำลังหาอยู่เพื่อนนายจะอยู่หม่องที่มีน้ำ
แม่นไปหาเบิ่งจ้ะ บ่มีเพลงนะ <laughs>
มันเตรียมอยู่ในหัวใจ
ถ้าอยากหัว นี่เบิ่งผลงานของเขากันจ้ะ เด้ได้เยอะอยู่นะได้พอได้กินอยู่นะจ้ะ
ตัวนี้จองได้บ่นี่
น่าเพิ่นเอาเองเพิ่นจองเองให้น้องอิ๋วไปเอ็ดปลาแดกซะ
แล้วแต่น้องอิ๋วแล้วกัน
โอ้ พี่ฟิล์มได้โชว์หุ่นดิคือหุ่นดีแต่วะอยู่มุมนี้คือหุ่นดีแต่วะได้โชว์ดิเพิ่นเวลาเพิ่นโชว์กล้ามเพิ่นเอ็ดจังไดเอา
ขออนุญาตวางของ
เอ้ยวางรถ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อน เวลานักเพาะกายเขาเขาขึ้นโซ่เขาอีกจังใด
เออแม่แม่เพิ่นเอ็ดจังไดเอาพี่ฟิล์มเอ็ดคู่มือเอาคือสิคือคือท่ามันได้ล่ะ
เพาะกายนะ ยุงยุงเสียป่ะ
<laughs> เออ
โอ้แต่คิ้วกิน
<laughs> มาวันนี้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ะแม่น้องเจ้านายก็เพื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
น้องอิวก็พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะเดี๋ยวก็เอาไปเอ็ดเมนูกินนำกัน <laughs> ได้เมนูแล้วก็ได้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศม่วนๆนะจ๊ะมื้อนี้ได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศพร้อมเนาะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะอ่ะพี่ฟิล์มพูดต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่ฟิล์มแล้วก็น้องอิ๋วด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ป๊า ดลมแรงขนาดเลย <laughs> ไหนลมกับพัดปิวดอก